สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับมิ้นนะคะ วันนี้นะคะมิ้นพามาเยี่ยมสาขา2นะคะของเพชรยนต์นะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ ซอย 95 เป็นสาขา 2 ของ บริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่ ๆ นะคะอันนี้อยู่ตรงถนนมีนบุรีนะคะ ทางที่จะตรงไปทางตลาดมีนบุรีนะคะ แล้วก็ ร้านเราอยู่ซ้ายมือนั่นเองให้ลูกค้าสังเกตนะคะ เป็นเต็นท์รถ อยู่ด้านหน้านะคะ ชื่อเขียนชื่อป้ายใหญ่ๆเลยว่าเพชรยนต์วันนี้นะคะ มิ้นพามาแนะนำรถนะคะ ที่สาขา2กันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะพาไปชมรถ ในสาขา2ทั้งหมดนะคะ ที่เข้ามาใหม่ วันนี้ก็เอาเข้ามาจอดนะคะ อยู่ที่สำนักงานสาขา2แต่วันนี้มิ้นพาไปชมนะคะบรรยากาศทั้งหมดเลย เริ่มต้นจากทางด้านหน้านะคะ ลูกค้า จะเป็นเจ้าตัว Toyota Altis นะคะ ก็จะมีจอด เรียงอยู่ทางด้านหน้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหา Altis อยู่นะคะ ทางด้านที่สำนักงานสาขา ก็มีนะคะ เป็นเจ้าตัว Honda ค่ะ Honda Civic นะคะ สีเทาดำคันนี้นะคะ ก็มีเข้ามาเหมือนกัน อันนี้ให้ลูกค้าชมบรรยากาศนะคะ ทั้งหมดของสำนักงานสาขา2ของเพชรยนต์นะคะ จะมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะลูกค้า เจ้าตัว Toyota นะคะ พาไปดูคันนี้ดีกว่า คันนี้เป็นตัว Toyota Vios นะคะ 1.5G นะคะ ปี 2017 ค่ะลูกค้าราคาอยู่ที่ประมาณ 399,000 นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็น สำหรับลูกค้าที่เป็นสาวกของ Toyota Vios นะคะ แวะเข้ามาชมได้นะคะที่สำนักงาน เพชรยนต์นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ที่โชว์อยู่ทางด้านล่างเลยนะคะของคลิป อันนี้เป็นบรรยากาศรวมๆนะคะ ที่ว่ารถที่เข้ามาจอดอยู่ใน เต็นท์รถนะคะ ของสำนักงานสาขา2ทางด้านทางนี้นะคะจะเป็นFortuner นะคะรถสำหรับครอบครัวนั่นเองที่ทางร้านสาขา2เราก็มีเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาชมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงาน ใหญ่ที่สาขา1หรือว่าสาขา2ก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า Fortuner นะคะ สีขาว เดี๋ยวมิ้นพาไปชมด้านใน ค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี 2020 ค่ะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Fortuner นะคะ ปีใหม่ๆอยู่คันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าจับจองนะคะ นี่จะเป็นภายในนะคะของ Fortuner ตัวนี้เนาะ เป็น 2.4 นะคะ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,550,000 บาทนะคะลูกค้า สามารถจัดเต็มยอดได้นะคะ หรือว่า จะฟรีดาวนะคะ ลองเข้ามาสอบถามได้นะคะ ไปแต่มินพาไปดูคันอื่นอีกว่ามีคันไหนบ้าง ก็มี Isuzu นะคะ Mu X นะคะ มีทั้งหลากหลายสีนะคะ ลูกค้า 4 ประตูก็มีนะคะ ตัวขับ 4 นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะลูกค้าเดี๋ยวพาไปดู เป็น Isuzu 4 ประตูสีขาวนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ 4 ประตูอยู่ก็คันนี้นะคะ จำ รุ่นไว้ได้เลยนะคะ Isuzu 4 ประตูสีขาว ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ลูกค้าเข้ามาชมได้ ดูด้านในสักหน่อยเป็นยังไง ภายในนะคะ ภายในของเจ้าตัว Isuzu 4 ประตูคันนี้นะคะ วันนี้มิ้นจะมารีวิวให้ดู บรรยากาศรวมๆนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปมิ้นจะมาเจาะรีวิวนะคะเป็น รุ่นให้นะคะ เพราะว่ามีรถที่เข้ามาใหม่หลายๆคันนะคะ ที่ยังไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ4เนาะ ดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังนะคะ ส่วนถัดมาด้านหลังนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น Toyota Revo นะคะ 2.4e นะคะ ตัวนี้ก็ ใส่ทางด้าน แคลิบอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อาจจะมองหาอยู่นะคะเจ้าตัว Hilux Revo 2.4 คันนี้นะคะ ดูด้านใน สภาพนะคะคือใหม่มากๆนะคะ ถือว่าเหมือนได้รถป้ายแดงเลยลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ให้ดูฟังก์ชันด้านใน เข้ามา ลองชมได้นะคะ ลูกค้า ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะออกรถยุ่งยากนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะลูกค้าลองเข้ามาดูแล้วก็สอบถามก่อนได้นะคะ เรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะ เพราะว่าเราจริงๆเรามีไฟแนนซ์ในหลายๆธนาคารนะคะ ที่คอยให้บริการลูกค้านะคะอันนี้ให้ลูกค้าดูบรรยากาศรวมๆนะ จะเป็นเจ้า ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Honda Jazz นะคะ สีเทาดำนะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหา รถ Honda Jazz อยู่นะคะ ก็ มีเข้ามานะคะ จริงๆที่ร้านเรานะคะมีทั้งสีเทาดำนะคะ สี ขาวก็มีนะคะ ตอนนี้แต่ว่าวันนี้ที่สำนักงานสาขาที่2นี่ก็จะมีเป็นสีเทาดำให้ลูกค้านะคะ รถเยอะมากๆค่ะลูกค้านี่รถเข้ามาใหม่ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนิสสันโนตนะคะ ลูกค้า เป็นนิสสันโนตค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนมาทางด้านนี้ก็เป็นตัว Honda Civic นะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาพาดู Civic นิดนึงดีกว่า จริงๆที่ร้านมีอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นตัวเข้ามาใหม่แต่จะพาเข้าไปชมนะคะ Honda Civic สีแดงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปรีวิวนะคะ ให้ลูกค้าดูภายในของ Honda Civic นะคะ ตัวนี้ เป็นตัว FC นะคะ 1.8 EL นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 619,000 บาทค่ะลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาทักแล้วก็จับจองได้นะคะ แล้วมิ้นพาไปดู ด้านหลังอีกว่ามีรุ่นไหนอีกนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมอยู่ที่ร้านนะคะ จะเป็นรถเป็นรถอีโคคาร์ก็มีนะคะ อีโคคาร์ก็จะเป็น Isuzu Swift นะคะ สีขาว นะคะ มีสีแดงเป็นรถ ขับสบายๆนะคะ ลูกค้าผ่อนแบบว่าสบายๆนะคะ ราคาไม่แพงก็แนะนำเป็นรถอีโคคาร์นะคะเดี๋ยวพาดูด้าน หน้านิดนึง อันนี้ก็จะเป็น รถของ อีโคคาร์นะคะ ที่ราคาผ่อนสบายๆนะคะ ประมาณ 5,000 4-5,000 นะคะ แล้วก็ เงินเดือน 15,000 หรือว่ายังไงสามารถกู้คนเดียวได้ออกได้นะคะ จัดฟรีดาวน์ให้ได้นะคะ ให้ลูกค้าดู สนใจเป็นรถแบบไหนรุ่นไหนนะคะ ทักเข้ามานะลูกค้า ติดต่อที่สำนักงานได้ทุกวันนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 717 9492ส่วนคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่เป็นเจ้าตัวโชว์โรงของ ที่ร้านเลยนะคะ เป็น Honda Civic สีแดงนะคะ คันนี้ สวยๆเลยเดี๋ยวมิ้นจะพาไปรีวิวดูนะคะ ว่าสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ หรือว่าสนใจอยู่นะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ ลองมาเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เป็นตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเดี๋ยว EP หน้ามิ้นจะรีวิวคันนี้ให้ดูนะคะ ว่า สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่เนาะ โอเค วันนี้เดี๋ยวมิ้นขอรีวิว สำนักงานสาขา2ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ มิ้นจะพา ไปรีวิวนะคะ เจาะนะคะ เจ้าตัวรถคันไหนนะคะ ลูกค้าคอยติดตามนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวฝากให้ลูกค้านะคะ ติดตามนะคะที่ช่องมิ้นคนรักรถนะคะ หรือว่า คอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้นจะปักหมุดไว้ให้นะคะ แผนที่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนเข้ามาเยี่ยมชมได้ก่อน แล้วก็ รอติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เรามิ้นลาไปก่อนนะคะ เจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ